สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะช่องวูฟเกมเมอร์เองครับ เปลี่ยนบรรยากาศเกมสักหน่อยเนาะ มาล่าคนสักหน่อยเนาะ มันจะกระตุกวะ ไม่รู้ <laughs> แต่ทางนี้ว่ากระตุกอยู่ โอเค เสียงเกมดังไปปะวะ น่าจะดังอยู่ ลดสักหน่อย โอเค อันนี้เป็น ในแรงนะฮะ นานๆเข้าทีเหมือนกันเกมนี้ เรียกกันแต่ไกลเลยนะ อะไรวะ ขยันเรียกจังเลยอะ ขยันเรียกจังเลยอะ แล้วเราอะ เอ้ย เราคือใคร โอ้ย มันกระตุกนะเมีย สู เน็ตก็ดีดี เน็ตโคตรดีเลย โดน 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 จะเล่นไฟฉายเหรอ จะเล่นไฟฉายเหรอ ขยันเล่นไฟฉายอะเราอะ ดูเน็ตสิ เดี๋ยว ขอแขวนคนก่อน อ้าว มันเสร็จแล้วนะเครื่องหนึ่งน่ะ เมื่อกี้นี่เห็นรอยเท้าใครวะ วิ่งไปทางนี้ ไม่รอช่วยเพื่อนเหรอ เหมือนจะมีคนอยู่แถวแถวนี้นะ แป๊บหนึ่งนะ นั่นไง ชัดเลย มันมีคนรอช่วยเพื่อน อ้าว มีคนติดกับดัก คนติดกับดักไม่งอกไปแล้ววะ แย่จัง จำไม่ได้เลยตัวเองวางไว้ไหนชิบหาย ไวยังวะ สื่อแม่งวิ่งไวกว่าดิ จะย่องทำไมเห็นนะเว้ย ย่องทำไมเห็น เห็นเว้ย ย่องเพื่อ ไอ้หนุ่ม ใครมันมาวะได้ยินเสียง เมื่อกี้นี้ แวบแวบ เห็นแวบแวบ ไม่ไปไหนเลยนะรอช่วยเพื่อน ไป นั่นกระตุกเยอะ โอ้โหกระตุกแล้ว ไม่ชอบใจเลยว่ะกระตุกอย่างนี้ทุกทีเลยว่ะ อ้าว หลังแหกไปครับ เสาอยู่ใกล้โคตร แหวนสองได้แต้มเพิ่มปะเนี่ย เอ๊ะเหมือนจะเห็นแวบๆนั่นไงชัดเลย ไม่โดน เฉียวหลังไปหน่อยนึง เรียบร้อยหลังแตกครบเลย เหมือนจะมีคนวางไม้ไว้เล่น เมื่อกี้นี่เห็นอะไรแวบๆวิ่งไปแถวนี้ เห็นเลยอ้อมรถเหรอน้อง ได้ยินเสียงนะน้องน้องจะไปช่วยเพื่อนเหรอ เหรอ จะไปช่วยเพื่อนเหรอ ทำไม moonwalk อย่างนั้น เพื่อนตุยเย่ไปแล้วจ้ะ ตุยตามเพื่อนไปเลย เดี๋ยว เสียง มันช่วยเพื่อนแล้ว ล่าใครก่อนดีนะ อ้าว ไม่เคยจำ ไม่เคยจำเลย ไม่เคยจำ เป็นคนที่ไม่เคยจำนี่เอง โอเค รับทราบ ตายไวไปอีก วิ่งไปไหนแล้วอะ ชิบหายแล้วแมปกว้างด้วย เชี่ย ท่ออยู่ไหนก็ไม่รู้ด้วย เซอร์คนสุดท้ายของเราอยู่ที่ไหน อยู่แห่งหนใด แต่เราก็ต้องหาท่อด้วยนี่หว่า วิเดินผ่านมาเจอพอดีว่ะ เรียบร้อยฮะ เก็บสี่หมี่เกี๊ยว เอา กระตุก What the what ค้าง What the fuck ค้างทำไม โอ้โห ปิง โอ้โห นายปิงอะไรอะเพื่อน โอ้โห วาร์ปซะด้วย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยว เอ้ย ขอเดินหน่อย หาหลุมก่อน หลุมมันไปเกิดตรงไหนวะ เซอร์ซ่อมได้เครื่องเดียวฮะ สนุกจัด 2 ขีดเต็มเต็ม 15 แล้วว่าแรง กดให้เซอร์เขาสักหน่อย ตามนั้นฮะ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย